สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ อ่าพามาดูรถเข้าใหม่ยามค่ำคืนครับนี่ครับ มาแล้วครับมาแบบหมอลำเลยครับ หมอลำซิ่งมาแล้วครับนี่มาสองคันนะครับนี่ L สามหกศูนย์แปดนะครับสามหกศูนย์แปด ดี ที นะครับ ตัวนี้นะครับอ่ะมาดูตัว ดี ที ตัวตัวนี้สามชิ้นนะครับ ตามสภาพก่อนนะครับ ถ้าตามสภาพไม่ได้เก็บงาน ให้อุปกรณ์ครบสามชิ้นเลยครับ เอาไปที่ราคาพิเศษเลยนะครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ได้โรตารี่พร้อมนะครับ ส่วนตัวนี้ สี่สิบเจ็ด นะครับ ก็จะอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับ สี่สิบเจ็ด นะครับ ใครสนใจก็สามารถทักทายนะครับ คอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้นะครับ วันนี้ทีมขนส่งเราเริ่มเข้าแล้วนะครับ ก็ไลฟ์สดให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกัน สนใจติดต่อสอบถามมานะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ ศูนย์ หก สาม นะครับ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ สี่ เจ็ด ครับ อ่ารถเข้าใหม่ครับ รถเข้าใหม่ ช่างเราก็ยังไม่หลับไม่นอนครับ นี่ก็ตรวจเช็คนะครับ ตรวจเช็ครถนะครับ อะไรต่างๆอยู่ อ้าว แผ่นหลังคาหายไปไหนครึ่งนึงเนี่ย อ่าช่างเล็ก แผ่นแผ่นหลังคาหายไปไหนครึ่งนึงอ่ะ ฮะ เงินจ่ายเขาไม่พอเหรอ โอ้ย ตายแล้ว อันนี้ก็กำลังเช็คนะครับ ตรวจเช็คนะครับ ตอนนี้นะครับ อ่ะ สนใจติดต่อสอบถามมาครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่ง ครับ